อ่าก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งครับ สำหรับวันนี้ก็มีแพ็ค เจ ดับเบิลยู เข้ามานะ เป็นแพ็คที่พี่ก็เข้าไปเก็บอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อสะสมแต้ม เจ ดับเบิลยู โอเค แล้วก็มีการ์ดแพ็คการ์ดทองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลง เจ ดับเบิลยู กันเลยนะครับ ต้องสู้ถึง สาม รอบนะครับ แล้วก็ไปสุ่มแต้ม เจ ดับเบิลยู กัน ตัว เอ ไอ ก็พัฒนาตัวขึ้นมาแข็งแกร่งขึ้นนะครับ แต่ของพี่ก็น่าจะพอสู้ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยรอบแรก ตัวระดับนี้น่าจะเพียงพอ โอเค ไปเลย ปึ๊บ เราก็จัดตัวชนะทางมานะ เริ่มแรกเราก็ชาร์จก่อนเลย เอ ไอ มีสอง มีสองแล้ว มันโจมตีเลยนะ มันรีบอีกแล้ว ปัง โอ้โห เอ ไอ รีบอะ ตอนนี้เรามีสามแต้ม เดี๋ยวเราก็ชาร์จต่อเลย ตอนนี้ เอ ไอ ยังคงมีสองอยู่แล้วมันก็ อ้าว เปลี่ยนตัวซะงั้น มันเปลี่ยนตัวแล้วมันก็โจมตีมันหนึ่งเลยนะ ปัง หือ ตอนนี้มันแต้มหมดนะครับ เอ ไอ แต้มหมดเหลือเราเปลี่ยนตัวเจ้านกลงมา แล้วก็จัดการตัวนี้ให้ไปนอนดีกว่า ปึ๊บ ต้องตีสามแต้ม แล้วที่เหลือก็ชาร์จเลยนะครับ ไป สามแต้ม ไปนอนซะ โอเค ตัวแรกไปนอนแล้ว ตัวที่สองกินพืชเขาลงมา แล้วมีสามแต้ม มันโจมตีสามเลยนะ ปัง เรานอนเลย หลับ โอเคตัวที่สองเราลงสนามนะครับ เราก็จัดการตัวนี้ก่อน ด้วยแต้มสองแต้มก็เพียงพอนะ ไป ปัง เรียบร้อย ตัวสุดท้าย มีสี่แต้ม มีสี่แต้มแล้ว มันโจมตีสาม มันเหลือหนึ่ง แต่ไม่สนหรอก ตัวสุดท้ายเราครึ่งบกครึ่งน้ำชนะทาง แล้วก็มีแปดแต้มด้วย ไป แปดแต้มไม่ต้องเหลือซากกันเลย ไปเข้าเจ็ดแต้ม มา ปั๊บ ควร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 เรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับการตีแพ็ค เจ ดับเบิลยู รอบแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันรอบสองกันเลย รอบสองครึ่งบกครึ่งน้ำกินเนื้อนก เราก็ตัดตัวชนะทางลงไปนะ แล้วก็นกใช่ไหม นกก็แพ้กินพืช โอเค ไป รอบสอง เราก็ต้องชาร์จสะสมแต้มก่อนนะครับ อ่า เอ ไอ มีสอง มีสองแล้ว เฮ้ย เอ ไอ โจมตีสวนเลย โอเค อย่างนี้ อย่างนี้ก็แจ๋วดิ ตีสามแต้มมันพอนี่นะ โอเคไปจัดสามแต้มเลย ไป ไปนอนนะเจ้า เอ ไอ สายห้าว โอเค ตัวที่สองเขาลงสนาม มีสองแต้ม สองแต้มแล้ว โจมตีสองเลยนะ อื้อหือ สายสวน อันนี้ตัวแรกตัวนะครับ เข้าข่ายตัวแรกตัวละ รอบนี้เรามีสามแต้ม สามแต้ม สาม สี่ สิบสอง โอเคพอ ไป ปึ๊บ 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 ไป สี่ สามแต้ม เรียบร้อย โอเค ต่อไป ตัวสุดท้ายเขาเป็นนกลงมา ชนะทางเรานะ แล้วมันโจมตีสอง ปรับปัง เรียบร้อย เรานอนเลย โอเค มันเหลือหนึ่งแต้มใช่ไหม โอเค เพียงพออยู่ ไป นอนซะ ห้าวเหรอ เอ ไอ ห้าวเหรอ วันนี้ เอ ไอ ห้าวนะครับ โอเคครับ ก็ชนะไปสำหรับรอบที่สองนะ ของการตีแพ็ค เจ ดับเบิลยู เออ วันนี้แบบชิวๆเนอะ แพ็ค เจ ดับเบิลยู โอเค ไปต่อกันรอบสามเลย กินเนื้อสองตัว กินพืชหนึ่งตัว แต่ครึ่งบกครึ่งน้ำเราจะหมด มันหมดแล้วอะ ที่เหลือก็ไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยวเราก็จัด จัดกินเนื้อลงสามตัวเลยไหม เขาไม่ เพราะจะได้ไม่แพ้ทางอะไรเลย อ่า ปึ๊บ จัดนกลงไปตัวหนึ่งแล้วกัน เนาะ โอเค น่าจะเพียงพอ อ่ะ โอเคไป รอบสามนะครับ รอบสาม เราก็ชาร์จก่อนเลย เอ ไอ ก็มีสอง มีสองแล้ว มันโจมตีหนึ่งนะ ทำไมมันตอดอย่างนี้อ่ะ โอเค ถ้ามันรอบหน้ามันตีสองแต้ม ไม่แน่ เอาเราป้องกันไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้มันมีสามแล้ว มันมีสามแล้ว มันโจมตีหนึ่ง เฮ้ย เอ ไอ ตัวนี้มันค่อยๆโจมตีทีละหนึ่งนะ เอาไงดี ทิ้งทวนไปเลยดีกว่า ไป ชาร์จหมดเลยนะครับป่ะ เอ ไอ มีห้าแต้ม ห้าแต้มแล้วมันโจมตีสี่นะโจมตีก็กักเฮ้ตัวนี้ปังเรานอนเลยตัวแรกนะครับแต่ไม่เป็นไรพี่เล็กเรามี มีแปดแต้มแล้ว มันเหลือหนึ่งใช่ไหม เหลือหนึ่งอย่างนี้ก็ตีเผื่อ แล้วที่เหลือก็ ป้องกันไว้หน่อย ที่เหลือชาร์จไปสามแต้มก็ไปนอนนะตัวแรกไปนอนนะ โอเคตัวที่สองกินเนื้อมาชนกัน มีสี่ มีสี่แล้วมันโจมตีสาม เอ ไอ ตัวนี้มันโจมตีกักกักนะไม่ยอมโจมตีหมดนะ โอเคมันเหลือหนึ่งนะ เหลือหนึ่งอย่างนี้เราก็ต้องตีเผื่อไป แล้วก็ชาร์จไป เข้าสามแต้มก็เรียบร้อยสิ โอเคตัวสุดท้ายโอ้โหแพ็คนี้ ง่ายเนาะ โอเคมันมีสี่ มีสี่มันโจมตีสามแล้วไงอะโจมตีสวนแล้วไงอะ โอเค ได้เวลาไปนอนนะโอ้โห ที อินโดมินัสเล็กอีกตัวไม่ได้ใช้เลยอะปังเรียบร้อยโอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับการตีแพ็ค เจ ดับเบิลยู สามรอบนะ โอเคไปลุ้นแต้ม เจ ดับเบิลยู กันขอให้ได้เยอะๆไป ได้เยอะๆได้โปรด ไม่นะเจ็ดร้อยเองเหรอ โอ้โห รอมาทั้งอาทิตย์ ตีแล้วได้เจ็ดร้อย โอเค ก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆสะสมแล้วตอนนี้แต้ม เจ ดับเบิลยู พี่ก็หมื่นกว่าแต้มแล้วก็สะสมไปก่อนนะครับก็ยังไม่เปิดเนาะ มันก็มีอีกแพ็คหนึ่ง อ่านี่มันก็มีแพ็ค การ์ดทองนะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะแยกไปทำอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะเพราะว่าจะมีตัว level max มารีวิวด้วยนะครับโอเคเก็บของรางวัลก่อนปุ๊บ นะครับ อ่านี่ season pass ใครๆยังไม่ได้นะก็รีบสะสมแต้มนะก็จะได้เจ้ากวาง เรนเดียร์เขาสวยงามนะครับเป็นตัว legend ระดับสองนะ ได้แต้ม เจ ดับเบิลยู โอเค สำหรับของพี่ก็ได้เจ้ากวางมาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือสะสมแต้มไปแล้วเก็บแพ็คที่มันครบตามกำหนดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ